สัญญาณไฟจราจร เครื่องมือสำคัญที่ช่วยจัดระเบียบการจราจร และทำให้ทุกคนใช้ถนนได้อย่างปลอดภัย วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสัญญาณไฟจราจรแต่ละสี และความหมายของมันกันค่ะ ไฟเขียว ไฟเขียวหมายถึง สามารถเคลื่อนรถต่อไปได้ หรือข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย แต่ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าถนนโล่งจริงๆนะคะสำหรับคนเดินเท้า ไฟเขียวบนสัญญาณคนข้าม คือสัญญาณให้ข้ามได้อย่างปลอดภัยเช่นกันค่ะ ไฟเหลือง ไฟเหลืองเป็นสัญญาณเตือนให้เตรียมหยุดรถ เพราะอีกไม่นานจะเปลี่ยนเป็นไฟแดง การเร่งความเร็วในช่วงไฟเหลืองอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ทางที่ดีควรชะลอและเตรียมหยุดค่ะ ไฟแดง ไฟแดงหมายถึงต้องหยุดรถทันที ห้ามเคลื่อนผ่านสัญญาณไฟอย่างเด็ดขาดนะคะ นี่คือช่วงเวลาที่คนเดินเท้าสามารถข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยค่ะ สัญญาณคนข้ามและสัญญาณพิเศษอื่นๆ นอกจากสัญญาณไฟสำหรับยานพาหนะแล้ว ยังมีสัญญาณสำหรับคนข้ามถนน และบางพื้นที่อาจมีสัญญาณสำหรับจักรยานหรือยานพาหนะเฉพาะทางอีกด้วย การเคารพสัญญาณไฟจราจรเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยลดอุบัติเหตุทำให้การเดินทางปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Exclusive Car Rental ด้วยนะคะ
Sorry.